นี่นี่นี่ไข่มุกลูก
คะ อะไรคะแม่
แม่ขอยืมมือถือหน่อยสิ
หึมือถือของแม่ก็มี เอาของหนูทำไมอะ
ก็มือถือของแม่แบตหมด พอดีแม่เพิ่งรู้ข่าวมา
รู้ข่าวอะไรแม่
ก็ skin ปืน เอ เค Dragon ไง มีใน Lucky Royale และการันตีเล่นครบ แปด ครั้งได้ถาวรแน่นอน เป็นปืน อี โว ที่ผู้เล่นหลายคนน่ะอยากได้มากที่สุดเลย กิจกรรมเนี้ยมีแค่ เจ็ด วันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น แม่ต้องรีบแล้วเนี่ย
อ๋อ หนูซื้อตั้งนานแล้ว แม่นี่ช้าจังเลยนะ
เออ รู้แล้วว่าช้า งั้นก็รีบเอามือถือมาเร็ว แม่ยืมแป๊บเดียว
เออ คงไม่ได้แม่ หนูยังไม่อยากเปิดมือถืออะ
เอาทำไม มีมือถือทำไมไม่รู้จักเปิดฮะ
เออน่า แม่ก็เอาโทรศัพท์ของแม่ไปชาร์จแบตสิ หนูยังไม่อยากเปิดมือถือ
ฮึเป็นอะไรไม่อยากเปิดมือถือ ว่าแต่แกร้องไห้เหรอเนี่ย ตาแดงเลย
บ้า ไม่ได้ร้องไห้
แล้วทำไมตาแดง
เออ ก็หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จไง แล้วน้ำมันเข้าตาก็เลยตาแดง
น้ำมันเข้าตาจนทำให้ตาแดงขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อืม แม่มีอะไรอีกไหมเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรก็ออกไปได้แล้วไป หนูจะแต่งตัว
อืม ว่าแต่แน่ใจแล้วนะ ว่าจะไม่กลับไปอยู่กับพี่ อี คิว เขาแล้วอะ
เออ แน่ใจแม่ ไม่ไปอยู่แล้ว
อืม แม่ก็ไม่อยากยุ่งเรื่องของเราสองคนเหมือนกันนะ แม่ไม่รู้หรอกว่าเราสองคนไปทะเลาะอะไรกัน เอาเป็นว่าแม่ขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะ คนเราอะมักจะมาเสียใจเมื่ออะไรหลายๆอย่างมันผ่านไปแล้ว แต่คนที่ไม่รู้ว่าชอบอะไร แล้วปล่อยให้เวลาผ่านไปอะเขายังเสียใจไม่เท่ากับคนที่เขารู้ว่าเขาชอบอะไร แต่ก็ยอมให้เวลามันผ่านไปนะลูก
เออ แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย หนูไม่เห็นจะเข้าใจเลย แม่ออกไปได้แล้วไป หนูจะแต่งตัวแล้ว
อืม ไปก็ไป ไม่ยุ่งก็ได้ แต่แม่อยากให้เราคิดดีๆนะ
คิดอะไรแม่ ออกไปได้แล้วเร็ว หนูจะแต่งตัว หนูหนาว
เอาเออเออโอเค
น้องไข่มุก
ฮะ เฮ้ย พี่ โอ๊ย ทำไมพี่ต้องมาเวลาแบบนี้ตลอดเลยฮะ
เออพี่พี่ขอโทษ พี่ก็ไม่รู้นี่นา
โอ๊ย สรุปแล้วพี่จะเห็นตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วเราแต่งชุดแบบนั้นทำไมไม่รู้จักปิดหน้าต่างอ่ะ
ก็ทุกทีอ่ะ มันไม่มีใครมาไง มีแต่พี่นั่นแหละที่มาเนี่ย ว่าแต่จะมาหาหนูทำไมฮะ
เออพี่แค่จะมาบอกเราว่า
ไม่ต้องพูดอะไรหรอก หนูไม่อยากฟังแล้วอ่ะ พี่กลับไปเถอะ
เออฟังพี่หน่อยดิ พี่แค่อยากจะมาบอกเราว่าพี่อะรักเรานะ
เออ เออ พูดอะไรของพี่ ไป ไปเลยนะ
รักเราจริงๆ ไม่ได้รักแบบพี่น้องนะ รักแบบผู้หญิงกับผู้ชายอะ
พี่นี่มันชั่วจริง ยังจะมาบอกรักหนูอีกอ่ะ
ก็อะไรกัน ก็พี่ชอบเราตั้งนานแล้วนี่ เราเองก็รู้นี่นา พี่ก็บอกไปแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ พี่ไม่ได้ชอบเขาเลย ไม่ได้มีอะไรกันด้วยอะ
เออ หนูจะเชื่อพี่ได้ไงฮะ หนูไม่เชื่อพี่หรอก ไปเลยนะ
นี่ไข่มุก ทำไมเราจะเชื่อพี่ไม่ได้อะ เกิดมาพี่ไม่เคยมีแฟนเลยนะ ไม่เคยมีใครเลย เพราะพี่ไม่อาจจะลืม น้องสาวแสนน่ารักของพี่ได้อะ
เอ่อ อะไรของพี่ ไม่ต้องพูดแบบนี้ได้ไหม หนูบอกให้กลับไปไง
พี่จะกลับไปก็ได้ไข่มุก พี่แค่อยากจะมาบอกความรู้สึกในใจให้เราได้รับรู้เฉยๆแล้วพี่ก็จะกลับแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้พี่ทักเรา ไม่อยากให้พี่รู้จักเรา พี่ก็อย่าทำเป็นไม่รู้จักเรานะ แต่พี่ขออย่างเดียวอ่ะ ไข่มุกรับรู้ไว้นะ ว่าพี่อ่ะชอบเรา
เออ หมดเรื่องจะพูดแล้วใช่ไหม ถ้าหมดแล้ว รีบไปได้แล้วไป
อืม
เป็นเวรกรรมหรือฉันใดไม่ว่ารักใครก็ตาม
หมดแล้วแหละแค่เราได้รู้ความรู้สึกของพี่อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว
มีแต่เรื่องราวให้เสียใจหัวใจดวงนี
เออ ก็ก็บอกว่าไปได้แล้วไงไม่อยากจะคุยด้วยแล้ว
้ มันเคยมีค่ากับใครบ้างไหม
อืม งั้น พี่ไปแล้วนะเออ ตั้งใจเรียนนะไข่มุก
อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวัง มันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้เจ็บช้ำเธอเข้ามาแล้วก็ไปเธอชักไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้พร้อมคำ
หืมพ่อก็ยังจะมาหวานอยู่อีก นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายสิบปีแล้วนะจ๊ะ
โอ้แม่จ๋าแม่จ๋าก็แม่จ๋าของพ่อยังงดงามป่านนี้แล้วจะไม่ให้พ่อทำดีกับแม่จ๋าได้ไงล่ะจ๊ะ
อืมพ่อจ๋าก็อายฟ้าอายดินบ้างเถอะ จะมาขอหอมแก้มแม่จ๋าแบบนี้ได้ไงล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่จ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋ามีวิชาบังตาไม่ให้เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้มันเห็นเราพอพ่อจ๋าท่องคาถาเสร็จอ่ะเราก็ทำอะไรกันก็ได้นะจ๊ะแม่จ๋า
บ้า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 พ่อจ๋า
<laughs> พ่อจ๋ารู้สึกดีใจจังเลยนะถ้าเกิดเมื่อสามสิบปีที่แล้วพ่อจ๋าไม่ตัดสินใจไปบอกชอบแม่จ๋าทุกวันเนี้ยเราคงไม่ได้อยู่ด้วยกันจนมาป่านนี้เนาะ
ใช่ ตอนนั้นน่ะแม่จ๋าเองก็ลังเลเหมือนกันว่าจะชอบพ่อจ๋าดีไหม แต่สุดท้ายแม่จ๋าก็ตัดสินใจลองคบกับพ่อจ๋าดู จนสุดท้ายถึงได้รู้ว่ามันดีมากๆเลยจ้ะพ่อจ๋า
อืมแล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะวันที่แม่จ๋ามาสารภาพบอกรักพ่อจ๋าแล้วพ่อจ๋าไม่ได้รักแม่จ๋าแล้วอ่ะแม่จ๋าจะไม่เสียใจหรอ
ก็คงจะเสียใจละจ้ะ แต่ก็ยังดีที่ได้บอก ถ้าเกิดแม่จ๋าไม่พูดอะไรไป แล้วพ่อจ๋าหายไปเลย แม่จ๋าคงจะติดใจไปตลอดชีวิตเลยจ้ะ
อืมไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแม่จ๋าเราอ่ะจะอยู่ด้วยกันจนวันตาย
จ้า พ่อจ๋า
หืมพูดซะขนาดนี้ ไปก็ได้วะ <sighs> พี่คิว พี่คิว พี่คิวอยู่ไหมเนี่ย พี่คิว ไปไหนอะ พี่คิว เอ้า พี่อีคิวอยู่ไหมเนี่ย ไปไหนเนี่ย ไม่ไหวแล้วร้อน อาบน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย
เออเอ้ย
เออพี่คิว
เออพี่พี่ขอโทษพี่ไม่รู้ว่าเรากลับมา
<laughs> ถ้าจะเห็นบ่อยซะขนาดนี้อ่ะไม่ต้องหันเล่า
เออก็ก็ก็ดี
แต่เดี๋ยวมองแต่หน้านะห้ามมองต่ำกว่าหน้า
โอ้ยมันจะได้เหรอเนี่ย
ได้บอกให้มองแต่หน้า
เออโอโอเคโอเคมองแต่หน้าก็มองแต่หน้า
หนูจ้องตาพี่อยู่นะถ้าตาพี่อ่ะมองลงเมื่อไหร่อ่ะหนูด่าพี่แน่
โหวันนี้มันยากกว่าสอบวิชาอังกฤษอย่างนั้นเนี่ยเออว่าแต่แล้วทำไมเรามาอาบน้ำที่บ้านพี่ได้อะ
ทำไมหนูกลับมาไม่ได้เหรอก็หนูร้อนนี่หนูก็เลยมาอาบ
งั้นแสดงว่าเรา กลับมาอยู่กับพี่แล้วเหรอ
เอาก็หนูเป็นน้องสาวนี่หนูก็ต้องอยู่กับพี่ชายสิ
อืมไม่อยากเป็นแค่พี่น้องแล้วอ่ะ
แล้วไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นอะไรกับหนู
อยากเป็นเยอ
เยอเยออะไร
เยอเป็นแฟนอยากอยากเป็นแฟนเธออะ
<laughs> นี่มุกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่มุกนะแต่เป็นคำพูดมาจากใจไม่ได้ใส่ไข่เพราะเธออะพิเศษอยู่แล้ว
โอ้ยหนูจะไม่เป็นเพราะมุกของพี่นี่แหละ
อืมงั้นไม่เล่นมุกแสดงว่าเป็นเหรอ
หืมมาหาขนาดเนี้ยก็ต้องเป็นแล้วไหม
อืมเสื้อในเกงในด้วยอ่อยนะเนี่ยเราอะ
<laughs> อ่อยอะไรพี่เข้ามาเอง
ทำไมไม่ปิดประตูอะ
บ้านพี่มีประตูเหรอ
อืมไม่มี
แล้วทำไมไม่รู้จักทำ
ก็เพื่อแบบนี้ไงปะปะฉลองเลยไหม
อะไรอะไรออกไปเลยจะอาบน้ำ
เอา อะไรอ่ะโอ้
ออกไป
อ่าโอเคโอเคให้ถูกหลังไหมจ๊ะ
ไม่ต้องออกไป
โอเค
เห็นน้องใส่เอวลอยพี่อยากจะซอยให้เอวพังเห็นน้องใส่ขาสั้นพี่อยากจะพังกระโปรงเข้าไปเห็นน้องยืนคนเดียวพี่เลยเลี้ยวมาคุยด้วยอยากถามว่าเธอชอบกล้วยไหมจ๊ะคนดีถ้าเธอไม่ชอบไม่เป็นไรชอบผู้หญิงคนนี้ดีกว่าชาลาลาเพราะพี่ชอบเธอ
สุดยอดเลยเพื่อนแต่งเพลงสดให้สาวด้วย <laughs> ฮ่า
เป็นไงล่ะจ๊ะพี่แต่งให้เราเลยนะ
เออคือว่า
คือว่าอยากรู้พวกมึงคืออะไรทำไมชอบมายุ่งกับแฟนกูแฟนพี่อ่ะไม่ใช่นางรำไม่ต้องขยันมาจีบมันทุกวันก็ได้
เออไอ้ก้าเขามีแฟนแล้วว่ะ
ฮิฉันไม่เชื่อหรอกไอเนี่ยนะจะเป็นแฟนน้องสาวคนสวยได้
หืมทำไมทำไมฉันจะเป็นไม่ได้
ฮึมเพราะฉันรู้มายังไงล่ะว่าแกเป็นแค่พี่ชายของน้องเขาและเป็นพี่ชายที่แบบแค่รู้จักกันด้วย
อ้าวแบบนี้ก็สวยดีวะ
อืมสวยอยู่แล้วเว้ยแฟนฉันนี่
ฮีพูดมาได้เต็มปากเต็มคำว่าแฟนแกอย่าห่วงน้องสาวให้มันมากเลยน้องสาวแท้ๆก็ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่พี่ชายหนูสักหน่อย
นั่นไงนั่นไงสาวยังพูดเองเลย
แต่เป็นแฟนหนู
นั่นไง อะไรวะ
<laughs> <laughs> นี่ใช่เว้ยไม่ใช่พี่ชายแล้วเว้ยตอนเนี้ยจากคำว่าพี่น้องอ่ะมันมีคำว่ารักมาแทรกกลางกลายเป็นพี่รักน้องนะจ๊ะ
เฮ้ยน้าจ๋ามาจากไหน
เพิ่งเติมเมื่อกี้
น้องเลือกมันแล้วงั้นเหรอ
เอาไงต่อดีวะไอ้ก้า
อยู่ทำบ้าอะไรอ่ะมันมีผัวแล้วอ่ะ
นี่พี่ต้องเขียนกระดาษติดหน้าผากแล้วมั้งเนี่ยมีคนมาจีบทุกวันเลย
ทำไงได้เหรอพี่ ก็หนูสวยอ่ะ มีน้องสาวสวยก็ต้องอดทนหน่อยนะ
อ้าวจะเป็นน้องอีกเหรอ
<laughs> เป็นน้องบ้าง เป็นแฟนบ้างแล้วกัน
พี่ไม่กล้าแล้วแบบเนี้ยมามาในห้องน้ำเร็วเข้ามา
อะไร พี่ ออกมานะ
เข้ามา
อย่าเข้าไป
นี่
บอกน้องครับพี่ไม่ชอบหนูอย่าเพ้อไปมองใครน้องครับมาน่ารักขนาดนี้ก็หวั่นไหวน้องครับอีกสักพักจะบอกรักให้ฟังไว้น้องครับไม่ต้องเขินลองเอารักพี่ไปใช้